หงแดงลิเวอร์พูล here we go นะครับผมหลายสื่อหลายนักข่าวเทียดังๆ ยืนยันแล้วว่าลิเวอร์พูลได้เซ็นสัญญาตบปากรับคำได้แบ็คขวาคนใหม่อย่างเยเรมี่ฟิมปงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพอลจอยสื่อชื่อดังของลิเวอร์พูลเองก็ออกมารายงานว่าฟิมปงนั้นมาตรวจร่างกายแล้วในวันนี้ แล้วลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายเงินค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ค่าฉีกสัญญาให้เลเวอร์คูเซ่นแล้ว อีกท่านหนึ่งอย่างเดฟโอซีคอปช่วงนี้แม่นมากๆนะครับผมสื่อเทียดังๆเลย บอกว่าผู้มาก่อนการเลยนะครับผมสื่อนี้บอกว่าฟิมปงนั้นตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลแล้วเช่นกันในวันนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งเลย พ่อของวงการการซื้อขายตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์อย่างฟาบริซิโอโรมาโนก็ออกมายืนยันอีกคนว่าฟิมปงได้มาตรวจร่างกายที่หงแดงลิเวอร์พูลแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วฟิมปงเองจะจดสัญญากับลิเวอร์พูลถึง สองพันสามสิบ เลยทีเดียว ถือว่า ห้า ปีเลยทีเดียว ส่วนเรื่องสัญญาแล้วก็เรื่องค่าเหนื่อยนั้นน่าจะต้องมาคุยกันอีกที น่าจะมาคุยกันตอนที่ฟิมปงนั้นเปิดตัวกับหงแดงลิเวอร์พูลไปแล้วครับผม ถือว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเองได้นักเตะคนสำคัญในตำแหน่งที่สำคัญหลังจากที่เสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปแบบฟรีๆให้เรอัลมาดริดนะครับผม แล้วก็เซ็นสัญญาแบบฟ้าแลบเลยกับฟิมปงนั่นเองนะครับผม แบ็คขวาอายุ ยี่สิบห้า ปีของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม หลังจากที่อลองโซนั้นย้ายออกไปคุมมาดริดทีมตอนนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็น่าจะผ่องถ่ายนักเตะชื่อดังๆและดีๆออกมาเพียบเลยนะครับผม แล้วหนึ่งในนั้นก็มีฟิมปงที่ย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับผม แล้วงานต่อไปของลิเวอร์พูลเองก็จะเป็นแบ็กซ้ายคนใหม่นั่นเองนะครับผม ตอนนี้มีรายชื่อหลายคนมากเลย แต่ชื่อที่มันหลุดโผล่ออกมาแล้วดังๆเลยนะครับผม ก็คือมิลอสเคอร์เคสของบอร์นมัธนั่นเองนะครับผม แล้วผมก็มองว่าดีลนี้น่าจะเป็นดีลต่อไปของลิเวอร์พูลแน่นอนครับ